มีคนถามกันมาเยอะว่าเครื่องยนต์ใหญ่กับเครื่องยนต์เล็กมีข้อดีข้อเสียต่างกันอย่างไร เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังจริง ๆ แล้วเครื่องยนต์ใหญ่กับเครื่องยนต์เล็กมีข้อดีข้อเสียต่างกัน ซึ่งขึ้นอยู่กับการใช้งานแต่ละคนว่าเหมาะกับเครื่องยนต์แบบไหน ยกตัวอย่างเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ ข้อดีหลักของเครื่องยนต์ใหญ่คือสมรรถนะในการขับขี่ที่ดีกว่าฐานล้อที่กว้างกว่า อัตราเร่งที่ดีกว่า หรือการเดินทางระยะไกลสะดวกสบายกว่าทำให้ไม่เหนื่อยล้าในการเดินทาง ข้อเสียหลักเลยคือความประหยัดน้ำมัน เครื่องยนต์ขนาดใหญ่จะกินน้ำมันมากกว่าเครื่องยนต์ขนาดเล็ก ส่วนข้อดีของเครื่องยนต์ขนาดเล็ก จะเหมาะกับการใช้งานชีวิตประจำวันขับขี่ในเมือง จะมีความคล่องตัวมากกว่า และจะได้ในเรื่องความประหยัดน้ำมันที่มากกว่า ข้อเสียที่เห็นได้ชัดเลยคือ อัตราเร่งที่ช้าในจังหวะที่เร่งแซงต้องเผื่อระยะทางที่ไกล และการขับรถไกลๆจะมีความเหนื่อยล้ามากกว่า ไม่ใช่ว่าเครื่องยนต์ขนาดเล็กจะอืดเสมอไป เพราะรถอีโคคาร์สมัยนี้มีเทอร์โบช่วยในอัตราเร่งที่ดีขึ้น ไม่ว่าเครื่องยนต์ใหญ่หรือเครื่องยนต์เล็กก็ควรดูที่การใช้งานของเราว่าเหมาะกับการใช้งานแบบไหน